มันก็ต้องมีการพลาดบ้างนักกีฬาก็มีพลาดผู้ตัดสินก็ต้องมีพลาด แต่ถ้าผู้ตัดสินมันพลาดบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ไหว
สาเหตุส่วนหนึ่งที่จะทำให้กองเชียร์ตีกันก็คือกรรมการผมว่าอย่างนี้นะ
ในแต่ละเกมนี่บางทีตัดสินพลาด แล้วก็ ทำให้เกมรุนแรงแล้วก็กองเชียร์ก็รุนแรงขึ้น อยู่ที่ผู้ตัดสิน
นั่นคือคำยืนยันจากกองเชียร์ที่กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเหตุการณ์การปะทะกันในการแข่งขันฟุตบอลนั้นมีกรรมการเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดขึ้นเพราะจากการตัดสินที่ไม่ยุติธรรมและเอ็นเอียงไปยังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การตัดสินที่ผิดพลาดบ่อยและหลายครั้งของกรรมการไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่เจอกันเองหรือทีมใหญ่เจอทีมเล็กต่างเผชิญปัญหากรรมการตัดสินผิดพลาดกันอย่างถ้วนหน้า
ในแต่ละเกมนี่บางทีตัดสินพลาด แล้วก็ ทำให้เกมรุนแรงแล้วก็กองเชียร์ก็รุนแรงขึ้น อยู่ที่ผู้ตัดสิน ถ้าถ้าทีมใหญ่ทีมใหญ่เลยนะ เจอทีมเจอทีมกลางลงไปเนี่ย ทีมใหญ่นี่กรรมการจะเป่าข้างเอียงไปทางนู้นมากกว่า เกมบอลน่ะ ถ้าผู้เล่นน่ะ มันสูสีกันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีบุคคลที่ บุคคลที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเข้าไปนะ เกมมันจะ พอดีประคองกันไปได้ อยากฝากฟีฟ่าอบรมแบบมาตรฐานโลกเลยดีกว่า เอาฟีฟ่าเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมว่าต่ำมาตรฐานนะผมให้แค่เต็มสิบผมให้แค่สามนะฮะเพราะว่าในการตามเกมของแต่ละเกมแต่ละแมตช์เนี่ยผู้ผู้ตัดสินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ กลัวเกรงใจ เองกับนักการเมืองบางทีมทีมใหญ่ๆบางทีม ก็คือหนึ่ง ในการที่ตัดสินใจแล้วเนี่ยกลัวเขามีปัญหา ครึ่งแรกครึ่งแรกเขามีปัญหาอย่างกรณีโดนนำหนึ่งศูนย์ทีมใหญ่แล้วมีมีอิทธิพลมืดอยู่ พอครึ่งหลังเขาจะเริ่มละเริ่มละเริ่มเริ่มจากความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆดาวลงไปเรื่อยๆผมคิดว่ากรรมการส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการ เช็คความฟิตเช็คปฏิภาณเช็คการตัดสินใจ ใช้จิตวิทยาในการดำดำเนินการตัดสินต่างๆโดยที่ว่า มืออาชีพคำว่ามืออาชีพมันอธิบายของตัวมันเองอยู่แล้ว
ตัวแทนกองเชียร์ฟุตบอลสโมสร ที ที เอ็ม เอฟ ซี พิจิตรยอมรับว่าหลายครั้งก็เข้าใจกรรมการเพราะบางจังหวะรวดเร็วแต่บางทีกรรมการก็ตัดสินได้ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจแฟนบอลจนขว้างปาสิ่งของและพยายามเข้ามาทำร้ายซึ่งนั่นเป็นแรงกดดันให้กรรมการมักจะตัดสินเข้าข้างเจ้าบ้านหรือเข้าข้างฝ่ายที่มีแฟนบอลมากกว่า
ผมจะคาดเดาไม่ได้นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าผู้ตัดสินท่านท่านนั้นเป็นใครแล้วก็ มีความสามารถแค่ไหนปกติแล้วที่ที่ได้ดูมา ได้ดูมาเนี่ยก็ ค่อนข้างจะใช้ได้นะฮะแต่ว่าในช่วงที่มีแมตช์สำคัญสำคัญแล้วก็ทีมใหญ่ๆเนี่ย บางทีก็ผู้ตัดสินอาจจะ พลาดบ้าง นะฮะเราก็ต้องยอมรับว่าเกมมันเร็วอ่ะ ที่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 ผ่านมาหลายๆปีหลายๆปีที่ผมก็อยู่คุกอยู่ในวงการฟุตบอลมาเยอะ คือการผลิตผู้ตัดสินที่ออกมาแล้วก็ทันต่อเกมเนี่ยเราน้อยมากสำหรับฟุตบอลเนี่ย
ก็อยากให้เข้าข้างไม่ไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะ ให้เป็นกลาง แล้วก็ไม่ใช่ว่าเห็นทีมใหญ่เราก็แบบกลัวทีมใหญ่เข้าข้างทีมใหญ่แล้วทีมเล็กๆอะคะทุกทีมเขาใช้เงินทำทีมเหมือนกันหมดไม่ใช่ว่ามีแต่ทีมใหญ่ทีมเดียวอะไรเงี้ยในสนามถ้าเกมในสนามไม่เดือดคนข้างนอกก็ไม่มีตีกันไม่อะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะเตะบอลใหญ่เนี่ยเรามีเตะแฟนคลับกันอยู่แล้วทุกทีมอยู่แล้วอะค่ะแล้วแฟนบอลเนี่ยอยู่ข้างนอกก็คือเพื่อนกันในสนามก็แค่เล่นกันอะไรกันอย่างนี้แค่นั้นมันก็เริ่มมาจากกรรมการในการตัดสินก่อนอ่ะเขาไม่ทันเกมถูกไหมคะ